สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูงานเปลี่ยนหม้อแปลง 12 โวลต์ 250 วัตต์นะครับ ก็เกิดจากการใช้งานหนักแล้วก็อากาศร้อนระบายความร้อนไม่ทันเกิดการระเบิด วันนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนหม้อแปลงกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการถอดหม้อแปลงออกมาจากภายในตู้ก่อนนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีสกรูยึดอยู่ 4 ตัว หม้อแปลงตัวนี้ถือว่าคุณภาพนะครับ ก็อยู่ในเกรดล่างๆ ดูพลาสติกหุ้มภายนอกเกิดการระเบิดละลายสำหรับตัวหม้อแปลงเขาก็จะอัดใช้กาวอัดด้วยปูนซีเมนต์นะครับ ไม่สามารถที่จะเห็นตัวหม้อแปลงด้านใน แล้วก็ไม่สามารถที่จะเห็นวงจรภายใน ก็คือเจตนารมณ์ของบริษัทเพื่อที่ไม่ให้ต้องการเห็นวงจรภายใน เห็นอุปกรณ์ภายในว่าผลิตมาจากอะไร เวลาเสียมาก็คือเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ เมื่อทำการรื้อหม้อแปลงออกนะครับ ทีนี้ก็ตามด้วย terminal 12 ช่องตัวนี้ก็ละลายก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน แล้วก็ cable tie ที่รัดสายเอาไว้พวกนี้ก็จำเป็นจะต้องทำการตัดออกหรือออกให้หมด เวลาเราประกอบหม้อแปลงเดินสายหรือว่า wiring สายใหม่เสร็จ เราถึงจะทำการเก็บใหม่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับหม้อแปลงที่เราจะทำการเปลี่ยนใหม่ในด้าน Input ก็ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์สำหรับด้าน Output ก็จะออกมา 12 โวลต์ 300 วัตต์ ตัวนี้ก็จะขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เราก็จะทำการประกอบ terminal ลงไปก่อนเลยนะครับ เรารื้อออกก็ terminal 12 ช่อง แต่ตัวนี้ 10 ช่อง เพราะว่า 12 ช่องหมด เราก็ใส่ 10 ช่องลงไปแทนนะครับ เราเริ่ม wiring สายหรือว่าต่อสายของแม็กชุดที่ 2 เข้าไปก่อน หลังจากนั้นก็ตามด้วยชุดของหม้อแปลง สีฟ้า neutral ตัวนี้ก็จะออกจากเบรกเกอร์ตัวที่ 3 ที่ขา 2 ตัวนี้ขา 2 นะครับ แล้วก็ขา 1 ลายก็จะออกจากเบรกเกอร์ตัวที่ 3 ขา 1 จ่ายไปยังสวิตช์ลูกศรที่ขา 4 นะครับ แล้วก็ขา 4 ของ timer switch auto เราก็จะต่อไปที่สวิตช์ลูกศรที่ขา 2 ส่วนหน้าตู้นะครับขา 4 ตัวนี้ครับขา 4 ของ timer switch แล้วก็ทำการประกอบหม้อแปลงตัวใหม่ลงไปตัวนี้ 12 โวลต์ 300 วัตต์ก็ขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ก็สามารถที่จะรับกำลังวัตต์ของดวงโคมได้มากขึ้นกว่าเดิม เขาก็จะมีสกรูขันอยู่ 4 ตัวบน 2 ล่าง 2 นะครับ ขันสกรูยึดหม้อแปลงเสร็จทีนี้เราก็จะทำการ wiring สายในด้าน output 12 โวลต์ต่อเข้ากับ terminal 2 ช่องสุดท้าย 2 ช่องนี้ก็จะจ่ายไปยังดวงโคมไฟ12 โวลต์นะครับสำหรับด้าน Input ของหม้อแปลง 220 โวลต์ก็จะมาจากสวิตช์ลูกศรขา 1 กับขา 3 มาจ่ายให้ด้านบนนะครับ เราก็จะทำการ wiring สายต่อเข้ากับส่วนหน้าเริ่มสีขาว neutral ตัวนี้เราก็จะต่อไปที่ pilot lamp แสดงผลการทำงานของหม้อแปลงขา 2 auto เราต่อไปที่ขา 4 ของ timer switch ขา 4 ของสวิตช์ลูกศรต่อไปที่ขา 1 ของเบรกเกอร์ตัวที่ 3 ขา 1 ขา 3 ของสวิตช์ลูกศรต่อไปในด้าน Input 220 โวลต์ของหม้อแปลง เมื่อเราทำการ wiring สายหรือว่าต่อสายส่วนในตู้เข้ากับส่วนหน้าตู้เสร็จ ทีนี้ก็จะทำการเก็บรายละเอียดโดยการใช้ไส้ไก่ในการรัดสายด้านล่างที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือขนาด 22 มิลนะครับไส้ไก่ แล้วก็ด้านบนตัวนี้ก็จะเล็กลงมานิดหนึ่งก็คือขนาด 10 มิลในการรัดสาย เมื่อทำการเก็บรายละเอียดเสร็จทีนี้ก็จะทำการทดสอบระบบไฟโดยการกลับหน้าตู้จ่ายเมนเข้ามา 220 โวลต์ เปิดชุดของแม็กชุดที่ 1 กับชุดที่ 2 เช็คแรงดันไฟ 220 โวลต์โอเค ทีนี้เราก็จะเช็คของหม้อแปลง 12 โวลต์ เปิดสวิตช์แล้วก็ปรับมิเตอร์ไปในย่าน 50 โวลต์ ตัวนี้เช็ค 12 โวลต์ เช็คเสร็จนะครับก็โอเคเลยครับ แล้วนำไปประกอบเข้ากับส่วนภายในตู้ถึงจะจ่ายอุปกรณ์ไฟสระนะครับ